วัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมก็มาสอนการทำ sugar cane farm automatic แบบ ฉบับของฝรั่งคนหนึ่งนะผมก็มาทำแบบไทยๆนะฮะโอเค อย่างที่เห็นอยู่ด้านหลังของผมนะดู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 ให้เต็มตา เดี๋ยวการใช้งานหรือระบบการใช้งานหรือการทำงานของมันเนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายด้านหลัง description เอ้ยไม่ใช่ในด้านหลังคลิปนะฮะด้านท้ายคลิป โอเคก่อนอื่นเลยเรามาวางบล็อกอย่างนี้นะฮะ โอเค วางบล็อกอย่างนี้ ใช้หญ้าเนี่ย7บล็อกนะครับ hopper 7อัน จะมีอัดคลิปอยู่ โอเคนี่เราก็วางบล็อกอะไรก็ได้วางไว้ตรงนี้นะครับ นี่วางอยู่นะฮะ วางเลยนะฮะ วางเลยนะครับท่านผู้ชมเพื่อนๆโอเค
ลืมใครไปหรือเปล่า
อันต่อไปนะฮะ เอ้ยไม่ใช่ ขั้นต่อไปวางอย่างนี้ไปเรื่อยๆ วางให้บล็อกปิดนะฮะ ขั้นต่อไปวาง sticky piston 14 อันนะครับ ต้องใช้ 14 อันเท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับ 14 อันเท่านั้นนะฮะ ถ้าครับมาเกินก็ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ได้มาคนเดียวนะ ขอโทษด้วยนะที่ผมลืมบ่อยนะครับ โอเค
เดี๋ยวผมขอ
เป็น เลเซอร์นะฮะ
อัดแล้ว เปิดตัวไปด้วยเลย
นั้นว่าเปิดตัวมา
มา 3 2 1 โอ้เย่สวัสดีครับครับผมเกียร์แคสเกมมิ่งครับผมวันนี้
วันนี้มาทำอะไรครับ
ให้คุณเอ็กโซดูโอสอนการทำ
วางไปอย่างนี้นะฮะ
อะไรครับ
ฟาร์ม automatic sugar cane นะครับ
นั่นแหละครับผมจะรับหน้าที่เป็นตากล้องให้ดูนะครับก็ก่อนอื่นก็วางตามนี้ก่อนเลยแล้วกัน
โอเค โอเควางตามนี้กันเลยนะฮะ ง่ายๆครับ ไม่ยากไม่ยาก ถ้าใครชอบกด like Subscribe ด้วยนะฮะ โอเค ขั้นต่อไปวาง repeater 1อัน อันหนึ่งหนึ่งอันเท่านั้นนะครับ โอเค แต่ไม่ได้ใช้หนึ่งอันนะ ใช้เยอะกว่านั้นฮะเอ้ย จัดการซอมบี้หน่อยดิ
ทำตอนนี้
โอเค วาง redstone repeater หันไปทางนั้นนะครับ โอเค ขั้นต่อไปเราเอา นั่นแหละ เอา sugar cane วางไปอย่างนี้ นี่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  วางไปอย่างนี้ วางบล็อกขึ้นมา3บล็อกนะฮะ แล้วก็วาง piston ปกตินะครับ มา ก็วาง redstone ไป ก็วาง block of redstone เดี๋ยวยังพึ่งครับ วางนี้ก่อน เห็นช่องตรงนี้ไหมวางไปเลย โอเค แล้วปั๊บใช้ redstone torch มา แล้วก็เอา piston วางตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะดันนะครับ แล้วก็วาง redstone block มันดันกลับแล้วตรงนี้ไม่ดันครับ โอเค ต่อไปวาง redstone torch ข้างหลังมันก็จะดับเอาเองนะฮะ โอเคครับ วางไปอย่างนี้ อย่างนี้นะฮะ ทำตามผมเลยฮะ บล็อกนี้ไม่ต้องวางครับ อาจจะทำให้ระบบรวนได้นะครับ ผมลองมาแล้วครับ เมื่อกี้เลยฮะ ผมก็เลยหยุดอัดไป แต่ไม่เป็นไรครับ
และรถตัวไหนก็
คลิปสมบูรณ์ เดี๋ยวคลิปสมบูรณ์อันนี้ แน่นอนครับ ได้แน่นอนครับ ได้ชมกันอย่างโอเคเลยฮะ อันต่อไปวาง redstone อย่างนี้สามบล็อก โอเควาง redstone repeater ไป ตรงนี้ไม่ต้องวางนะครับ วางเป็น redstone แทน โอเค เราจะมาลองระบบกันเลย เมื่อ sugar เดี๋ยวขออธิบายก่อนนะฮะ วิธีการทำงานของมัน เมื่อ sugar cane เนี่ยมันโตหรือบล็อก sugar cane ตัวเนี้ยโตขึ้นมาปุ๊บ เดี๋ยวเอาให้ดูเลย เมื่อโตมาปุ๊บ ปุ๊บ ตรงนี้มันก็จะดันออกมาเองนะครับ อย่างเช่นผมวางมันโตขึ้นมาอย่างนี้แล้วอ่ะ โอเค มาโตมาอย่างนี้แล้ว เมื่อบล็อกนี้โตขึ้นมาปุ๊บ นะมันก็จะดันลง hopper แล้วก็มาอยู่ในกล่องของเรานะฮะ โอเค เรามาลองเก็บวงจรแค่ด้านหน้านะฮะ ถ้าบล็อกไหนไปโดน ถ้าบล็อกอะไรก็ตาม หรือว่าบล็อกอะไรก็ตามนะฮะ ไปวางไปโดนกับ piston ตัวนี้ มันก็จะดันออกมานะฮะ อย่างนี้ ครับ โอเค อันต่อไปก็วาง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 ไปนะฮะ ทำขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะฮะ เพราะว่าเผื่อ sugar cane ของเรามันโตมา3บล็อก นะฮะ โอเค แล้วก็วางบล็อก อะไรก็ได้วางเป็นหลังคาให้มันฮะ ใช้ กระจกสีอะไรก็ได้นะวางไป แต่ต้องเป็นกระจกเป็นกระจกเรียบนะครับ ผมใช้สีฟ้า วางไป แค่นี้เราก็จะเสร็จแล้วนะฮะ ผม ก็อธิบายการทำงานของมันไปเรียบร้อยนะฮะ ถ้าใคร ยังงงอยู่เดี๋ยวเขียนไว้ใต้ description ก็ได้นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะฮะ เดี๋ยว สำหรับวันนี้นะฮะ ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ